ระหว่าง 13 Asuu เจอกับทางของเฟอร์เรนเนี่ย อันเนี้ย gap ชัดเจนนะครับผม U กับ X ก็ทั้งสองคนก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่ caliber สูงแล้วฮะตอนนี้ top 3ครับผมขอให้โชคดีนะครับผมทั้งระหว่างเฟอร์เรนกับทาง 13 Asuu ครับผม เป็น loser final ก็ใครชนะตานี้ฮะกลับไปเจอมิกกี้ครับผม แน่นอนครับผมว่าการกลับไปเจอมิกกี้อ้าว อ๋อเป็นโอเคเขาเริ่มช้านิดนึงครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ 18 spike ส่งคืนไป Return to Sender ครับ แถมเป็น 14 และนั่นแหละครับผม ความเร็ว แก้ได้ทุกอย่างครับ ปัญหาทุกปัญหาแก้ได้ด้วยความเร็วครับผม แล้วก็ Perfect Clear ครับเฟอร์เรนเอาคืนครับผมไม่ยอมเหมือนกัน คุณ Quick Drop เรา Quick Drop คืนครับผม 1-1 ครับผม MKO น่าจะเป็น Follow up ที่เป็น อ๋อ ไม่ โอเค Never mind ตอนนี้นะครับฝั่งของตัว 13 Asuu นะส่ง pressure สูงกว่าครับผมทำให้กลายเป็นว่า ตัว อ้าว ตัวตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทางฝั่งของตัวเฟอร์เรนเนี่ยอยู่ใน pressure ที่ค่อนข้างสูงครับ แต่ก็ขุดตัวเองออกมาได้อยู่ครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยทาง 13 Asuu เนี่ยก็ อ้าว mistel ครับผมก็แต่ก็ยังไม่ใช่ปัญหาเพราะไม่โดน punishment spike จากทางฝั่งของเฟอร์เรนครับผม ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ trade spike กันไปเรื่อยๆครับอย่างที่บอกครับ เกมนี้มันก็เหมือน การ trade หมัดครับผม อ้าว 13 Asuu พยายามที่จะหา solution ออกครับผม และ Return to Sender ก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นครับผม ในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งของ ตัว เอซูเนี่ยก็พยายามนะครับผมที่จะ หา Lethal Spike ครับผมทั้งสองฝ่ายเนี่ย ตอนนี้ยังหา Lethal Spike ไม่ได้เพราะหนึ่งเลยครับผมทั้งสองฝ่ายบอร์ดต่ำเกินไปนะครับผม และทางฝั่งของเฟอร์เรนเนี่ย up stack อาจจะยังไม่เร็วพอครับผมที่ capitalize จังหวะที่สนามเอซูนั้น อยู่ใน board stage 0และไม่มี attack ที่จะเคาน์เตอร์ครับ ตอนนี้เกือบไปแล้วครับผมที่จะทำให้ 13 เอซูนั้น top out ครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับผม กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของ เอซูเองนั้นก็โอ back to back chain ฮะ เกือบไปแล้วอีกนิดนึงฮะ แต่เหมือนเอซูเนี่ยก็ ขุดตัวเองยังออกไม่ได้ครับผม ก็นั่นแหละฮะ Lethal Spike เรียบร้อยครับ ส่ง 13 เอซู top out ไป 2-1 ครับ อ้าวมี T-spin MKO ครับผมตอนนี้เฟอร์เรนอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแก้งานเฉพาะหน้าครับ แต่ก็ SC spin ได้สวยครับผมเนียนๆไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่บอร์ดสูงเหลือเกินพี่ชายนั่นแหละครับ2เท่าครับ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ทางฝั่งของเอซูเนี่ยก็ เป็น normal stack ครับ ไม่มีใครเปิดอะไรเว่นเวอร์ครับผม แต่ในทางเดียวกันเนี่ยทางฝั่งของ ตัวเฟอร์เรนเนี่ยก็ยังหา up stack ไม่ได้ครับผม ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ trade spike กันเรื่อยๆครับผม ยังไม่มีใครจะ อ้าวกลายเป็นว่า เอซูนำไปก่อนครับ3-2ครับผม เมื่อกี้น่าจะเป็นการ spike ที่ค่อนข้าง สูงเหมือนกันนะ ถ้าให้ผมเดา
อาสูเปิดด้วย PC ครับ
แล้วก็ โอเคสวัสดีฮะ
ช่วย สวัสดีฮะมาช่วยมาช่วย
โอเค คอจะแตกแล้ว
<laughs> ตอนนี้ฝั่งของเฟเรน miss drop ไปนะครับผม ส่วนอาสูก็กำลัง build back to back แล้วก็ pressure อย่างเดียวเรื่อยๆนะครับกลายเป็นแต้มที่ 4 ของอาสูไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็น expect นะ ถ้าให้มอง
<laughs>
แต่ก็นั่นแหละฮะ
เฟเรนเปิดด้วย
โดน
MKO ครับ Did someone say MKO คาบูโซพายต้องออกมาแล้ว เอ้ย ไม่ใช่
ยังครับทัวร์นี้
อาสู
คาบูเข้าไม่ได้ทัวร์นี้คาบูโดนล็อก
ดูก็ไม่ได้อ้าวละอ๋อ
ใช่ ทัวร์นี้คาบูโดนล็อกหัวครับ เข้าไม่ได้
เมื่อกี้ MKO ไปอาสูเกือบหลับเลย
ดีเจล็อกครับ
ยัง
เม็ด
แต่ตอนนี้ก็
แต่ก็
อาการหนักอยู่ครับตอนนี้
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย
บอร์ดตอน
ตัวทางฝั่งของ โอ้หาโอเค
อาสูบิว STSD มาครับ แล้วต่อทีเป็น triple หรือเปล่า ไม่ต่อครับต่อทำไมอยู่ที่สูงไม่ใช่ผมครับ
ไม่ต่อฮะ
ถ้าผมต่อไปแล้ว
ไม่บางทีคือเรา คือ ผมมองว่ามันอยู่ที่ว่าแบบเขา balance พยายามจะ balance board state ไง
อ่า
ใช่ฮะการ balance board state เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นมากนะ แต่ก็นั่นแหละฮะถ้าคุณโลภมากก็นะ
คุณก็จะหลับนะครับผมอืม
ลามหาย นั่นแหละ อย่างที่บอกครับสุภาษิตไทยยังใช้ได้ครับผมใน TTO โลภมากลาภหายครับ ใครบอกว่าสุภาษิตไทยใช้ไม่ได้ในปี 2023 ครับมันใช้ได้
ใช้ได้เออใช้ได้ทุกสถานการณ์
เชื่อผม จริง แต่บางอันเขาไม่ได้นะจริงๆ
เอ้ยอาสูเหมือน mechanical T-spin อยู่เลยเปล่า float T-spin อย่างเดียวเลยครับตอนนี้
ไม่เขากำลังเล่น
ทางฝั่ง
20 หรือเปล่าคน
20ขอ20 T-spin
ขอ 20 ทีปีนแต่ก็ดับแซกหนีออกมาแล้ว
ทางฝั่งของเฟเรนก็ตอนนี้บอร์ดค่อนข้างสูงครับแล้วก็ลงมาได้ครับผมกำลัง down stack อยู่ฮะอสุ combo ไปนิดหน่อยแต่ ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากครับแต่ตอนนี้เฟอร์เรนอะมีชีที่ต้องเคลียร์ครับผมเพราะถ้าเคลียร์ไม่ทันก็โดน spike คืนนี่ก็นั่นแหละฮะ แต่ตอนนี้มีไอดีเพน
เฟเรน T-spin เนาไปหนึ่งดอกครับผม อ้าว ถ้างั้น
แต่ก็ไม่มีอะไรเกิด
อสุ T-spin triple ครับอสุ
ขึ้น
ปึ้งห้าแถวเอาไปหน่อย
triple ห้าแถวแต่ก็นั่นแหละฮะมันทำอะไรไม่ได้ฮะมันไม่ใช่ Lethal Spike ด้วยซ้ำ
ห้าแถวนี้ใช่ยันปะครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวเหรอ เอาอสุอด STSD ครับ
เอาแต่เอซู overstack เฉย
อด STSD ไปครับผมจังหวะนี้
เข้า red ก่อนฮะทำให้กลายเป็นว่าเอซูนั้น วูไปก่อนฮะ
เปิดเป็น PCO ทั้งสองฝั่งนะครับ กลายเป็นฝั่งของเฟเรนที่เอา PC ไปก่อนนะฮะแล้วก็ต่อเป็น MKO ไปเลยครับผม อสูไม่มีปัญหาครับ down stack ลงมาได้ครับผม เฟเรนกำลัง spike ครับผม14 spike ส่งไปที่อสูจังหวะนี้จะพอหรือเปล่า ลงมาได้ครับผมยังไม่เป็น lethal spike นะฮะ
ยังพอเอาตัวรอดได้อยู่ฮะยังไม่เป็น spike สั่งตายฮะแต่โอ
กลายเป็นเฟเรนที่โดนแทนครับผม3-6เป็น match point ของอสูไปครับตอนนี้ มาดูกันครับว่าเฟเรนจะแก้เกมกลับมาได้หรือเปล่านะฮะ ทั้งคู่เปิดเป็น TKI ครับผม
อย่างที่บอกฮะ opener สามัญประจำบ้านครับ โปรก็ใช้ทุกคนใช้
อสูรอ spike ครับไม่รอ cancel ขอโทษ
รอ cancel แต่ผมมองว่านะอ๋อเฟอร์เรน break back to back ไปแต่
อุ้ย อสู miss drop ครับ โอ้ กำลัง down stack ลงมาครับผม board clean แล้ว
แต่ก็
miss drop เพิ่มไปอีกดอกครับจะรอดหรือเปล่า
อ้าว มีตอบ
ยังอยู่ครับผมอันนี้คือการ เอาตัวรอดนะ อ่ะ miss drop อีกแล้ว ยังไม่ทันขาดคำ
ผมคิดว่าคุณจิมมี่น่าจะแบบให้มุมมองเกี่ยวกับการเอาตัวรอดได้ดีกว่ากับผมนะเพราะผมก็แค่เลงเอสโง่ๆคนนึง
อื้อหือ วิธีเอาตัวรอดนะครับ
โอ้แต่
เอาตัวรอดจะรอดหรือเปล่า
แต่จะรอดหรือเปล่าจังหวะนี้อ้าว
เอา miss hole ไปครับผมอสุ miss hole ก็เลยเป็นแต้มที่ 4 ของเฟเรนไปครับ อีก 2 แต้มเท่านั้นก็จะเป็น tiebreaker
ใช่แต่อย่างที่บอกฮะอันนี้คือ Tetris League 100%ฮะไม่มี deuce ไม่มีอะไรทั้งนั้น
อสูเปิดเป็น SDPC มาครับ แล้วต่อตอนนี้ back to back มาอย่างเร็วครับผม 3 PPS 120 APM ครับ
speed เร่ง speed เยอะนะเนี่ยเพิ่งสังเกตเลยเนี่ยขึ้นมา 3.4 แล้วครับ
ส่วนทาง Purin นี่ก็ชิลเลยฮะ ชิลหรือเปล่า ชิลหรือเปล่า
ชิลหรือเปล่าไม่น่าจะชิลแล้วฮะสูงเกิน
ไม่ชิลแล้วครับกลายเป็น
และเรียบร้อยครับผม
ชัยชนะของ 13 อสูไปครับผม
ด้วยสกอร์ 7-4 ครับผมตอนนี้ 13 เอซูก็จะไปล้างแค้นมิกกี้พีพีไม่ใช่มิกกี้พีพีกูมาจากไหนวะ